แล้วก็สับสับสับ
แล้วการเพาะพันธุ์ปะการัง เราต้องเพาะพันธุ์ยังไง ก็เราก็
แล้วเวลาถึงทำเป็นติ้ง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 นึกออกป่ะถูกละ
ครึ่งท่อนล่างจะจมลงไปในน้ำและครึ่งท่อนบนจะโผล่ขึ้นมาในน้ำเปรียบเสมือนทุ่นทำให้ ทางเท้านี้
สัตว์ทะเลมีอะไรบ้างครับ พะยูน ปลาหมึก มีปลาวาฬ มีปูใช่ไหมมีสมอเรือด้วยใช่ไหมฮะใช้กระดาษแทนนะครับไม่ทิ้งขยะลงทะเลแม้แต่ชิ้นเดียวเหมือนที่เราไปเก็บกันอยู่ทุกวันนี้
ไม่ใช้พลาสติก ไม่ใช้สารเคมีและสาร
ครับสิ่งของที่ตามมา ต่ออะไรอีกฮะ
การทำปะการังเทียมครับ
ปะการังเทียม อธิบายให้พี่ฟังหน่อย
ก็คือเราไม่สาม สิ่งมีชีวิตที่เราแบบหายากก็คือเช่นเต่าครับ ไม่สามารถเอามาทำเป็นกุญแจได้ เพราะว่า เราจะอนุรักษ์สัตว์น้ำครับ
นะคะ ก็ขออนุญาตฝากท้องทะเลไทยไว้กับน้องๆกลุ่ม Youngรักษ์ทะเลณแหลมสิงห์ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก
สิงห์วิทยาคมนะคะ ก็เป็นคุณครูที่พาคณะเด็กๆร่วมกว่า 80 กว่าชีวิตค่ะ มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้
แต่สีม่วงก็ไม่ต้องน้อยใจเพราะไม่เหลือสีอะไร ชมพูกับ ทั้ง6คนครับ
น้องๆนะคะ หลังจากรับถุงผ้าแล้วนะคะ ไปรับโพสต์อิทแล้วก็ปากกานะคะกับพี่
ในความรู้สึกของติวติวคิดว่า ติวจะสามารถช่วยท้องทะเลของเราให้สวยงามได้ยังไงบ้าง
จะนำความรู้นี้ไปเผยแพร่ให้กับน้องๆคนต่อไปครับ
ทุกคนครับปรบมือดังๆให้ติวหน่อย หวังว่าติวจะเป็นกำลังหลักสำคัญนะ
คุณผู้ชมครับโครงการยังรักทะเลในอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีวันนี้เราได้เห็นแล้วนะครับว่าน้องๆเยาวชนกลุ่มนี้ของโรงเรียนแหลมสิงห์วิทยาคมยังคงรักและหวงแหนทรัพยากรใต้ท้องทะเลของเขามากเพียงไหนบางคนรักและบางคนอยากจะให้ท้องทะเลของเขานั้นมีความอุดมสมบูรณ์ตลอดไปทุกปัญหาและก็ทุกกิจกรรมที่เราทำเพื่อตอบโจทย์ของกิจกรรมต่างๆเหล่านี้เป็นเสียงสะท้อนนะครับให้กับคนไทยทุกคนได้ตระหนักและหวงแหนท้องทะเลของเรามากยิ่งขึ้นในครั้งหน้าครับโครงการยังรักทะเลจะไปพื้นที่ไหนให้ทุกท่านติดตามรับชมและร่วมเป็นกำลังใจกับทีมงานของเราด้วยนะครับวันนี้เราและทีมงานของโครงการยังรักทะเลเราท่านไปก่อนขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ